โยโวอานันทมยาธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัญญาโตโสโวมะมะจะเยนะสัทธา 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 พระพุทธวจนะ 84,000 พระธรรมขันธะ คือพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ สมณโคตมะปัญญาธิกะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาอภิวาทะพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิปัญญาธิกะทรงบำเพ็ญมหาบารมี20อสงไขยกำไรแสนกัปทรงพบพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ 512,028 พระองค์ด้วยเสียงกล้าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาอภิวาทะพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิสัทธาธิกะทรงบำเพ็ญมหาบารมี40อสงไขยกำไรแสนกัปทรงพบพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ 1,024,055 พระองค์ด้วยเสียงกล่าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาอภิวาทะพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิวิริยาธิกะทรงบำเพ็ญมหาบารมี80อสงไขยกำไรแสนกัปทรงพบพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ 248,109 พระองค์ด้วยเสียงเกล้า